สวัสดีครับ ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพัดลมพกพาขนาดเล็กนะครับ เป็นพัดลมขนาด 8 นิ้วนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ มาพร้อมกับสายชาร์จเป็นแบบไมโคร USB นะครับ ใช้เสียบเข้ากับหัวปลั๊กชาร์จของโทรศัพท์มือถือและเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ด้านหลังพัดลมก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับ สามารถตั้งโต๊ะตั้งพื้นได้นะครับ หรือจะใช้แขวนก็ได้นะครับ พกพาง่ายสะดวกสบายนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ เหมาะกับสถานที่ห่างไกลไฟฟ้านะครับ ชุดนี้นะครับ สำหรับพัดลมชุดนี้สามารถปรับความแรงพัดลมได้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้กดปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไฟแสดงผลก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ระดับ 1 นะครับ เมื่อกดอีกหนึ่งครั้ง ความแรงพัดลมก็จะอยู่ที่ระดับ 2 นะครับ เมื่อกดอีกหนึ่งครั้ง ความแรงพัดลมก็จะอยู่ที่ระดับ 3 นะครับ คือแรงสุดแล้วนะครับ เมื่อกดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะปิดพัดลมนะครับ นี่นะครับ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้เอาฝั่งแถบนี้เสียบเข้ากับตัวพัดลมแบบนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้เสียบเข้ากับหัวปลั๊กชาร์จของโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟแสดงผลติดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผม พร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม